ต่อให้สิบเซียนก็ไม่สู้แปลย้อนหลังฉบับนี้ครับ สวัสดีครับสมพร Channel S หนึ่ง ฮะก่อนจะไปรับชมคลิปกดติดตามคำว่าติดตามด้านขวามือสีดำๆนะฮะใช้นิ้วจิ้มลงไปเลยจากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นแล้วก็กดแชร์แชร์ไปยังแพลตฟอร์มที่ท่านมีและที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะเวลาหนูลงคลิปวิดีโอคลิปวิดีโอก็จะไปแจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงที่สนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำเรื่องราวของปกฉลากในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามาฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นการแปลย้อนหลังนะฮะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปทบทวนผลฉลากนะครับวันที่สิบหกเดือนสิบ หกห้ากันก่อนนะฮะก็คือเป็นการออกนะครับผลฉลากนะครับจากวันที่หนึ่งนะครับมานะครับของ เดือนสิบเอ็ด หกห้านะครับรางวัลหกหลักก็มี หกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ห้าต่อมาเป็นรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็คือหนึ่งห้านะคุณผู้ชมเอาละครับมาดูในปกฉลากงวดวันที่นะครับหนึ่งเดือนสิบเอ็ด หกห้า หนึ่งปีที่ผ่านมานะฮะก็คือจากภาพจะมีผู้หญิงอยู่หนึ่งท่านแล้วก็มีกระทงนะครับก็จับเป็นตัวเลขดังนี้นะฮะก็คือหนึ่งสี่แล้วก็สี่หนึ่งเพราะว่า ภาพจากหน้าปกฉลากในงวดนะครับนี้ก็คือนะครับ เป็นการเกี่ยวกับประเพณี วันลอยกระทงนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่สวยงามของประเทศไทยนะฮะคุณผู้ชม การลอยกระทงในปีนี้นะครับก็จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกันนะฮะเอาละครับมาดูในส่วนของนะครับด้านหลังปกนะครับการปกธรรมดากันบ้างนะฮะคุณผู้ชม สำหรับปกธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะนำตัวเลขนะฮะแล้วก็สรุปตัวเลขในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะฮะ สำหรับปกธรรมดานั้น ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะฮะหนูก็ได้ทำการแปลหน้าปกนะฮะส่วนด้านท้ายก็นำมาเสนอในคลิปวิดีโอนี้นะฮะตัวเลขที่มองเห็นเด่นชัดก็คือสี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับเป็นตัวเลขด้านหลังมาด้านหน้าก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สี่นะฮะแล้วจับเป็นตัวเลขสองตัวก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่แล้วก็สี่หนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดมาในส่วนของด้านล่างนะครับก็คือแบบใบนะครับแบบใบนั้นหมายถึงอะไรก็คือ แอล หก นะครับก็แปลเป็นตัวเลขก็คือเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้านะฮะคุณผู้ชม ต่อมานะฮะผมก็นำตัวเลขจากปฏิทินจีนต้นฉบับมาฝากคุณผู้ชมนะครับแต่ยังไม่ได้แปลในคลิปวิดีโอนี้นะครับมาให้คุณผู้ชมได้แปลกันก่อนนะฮะท่านใดแปลได้ตัวไหนก็คอมเมนต์นะครับไว้แบ่งปันเพื่อนๆกันได้เลยนะฮะได้บุญด้วยนะฮะคุณผู้ชมจากที่ผมมองเห็นเหมือนกับห้าเจ็ดสองแปดนะครับจากไล่ตั้งแต่ด้านบนนะครับลงด้านล่างต่อมาด้านล่างขึ้นข้างบนก็คือแปดสองเจ็ดห้านะฮะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันศุกร์นะครับแล้วก็วันหยุดติดต่อกันสามวัน